วันนี้ยายปุ่นมาจากนาเก็บน้อยหนามาฝากจ้า นี่จ้าน้อยหนาที่นาลูกใหญ่ๆจ้า บางลูกก็สุกแล้วนะคะ บางลูกก็ยังไม่สุก ผลโตๆทั้งนั้นเลย น้องนาทีก็เอามาแกะกินเลยนะคะ ของโปรดของน้องนาทีค่ะ นั่งกินกันคนละลูกเลยนะคะ นี่จ้ายายปุ่นของเรากินน่าอร่อยมากๆเลยค่ะ น้องแพนด้าก็นั่งกินน้อยหนากับเขาด้วยนะคะ ส่วนพี่ตะวันไม่ชอบกินหรอกค่ะนอนเล่นเกมอยู่ค่ะ พี่ตะวันบอกว่าไม่ค่อยหิวนะคะ ก็เลยไม่กิน น้องชายกำลังเอาข้าวลงจากเล้านะคะ ให้พ่อเอาไปไว้ที่โรงสีให้นะคะ เราก็จะสีไว้ทีละเยอะๆแบบนี้เลยนะคะ พอประมาณบ่าย 2กว่าๆนะคะ เราก็จะเดินไปเก็บบอนมาแกงที่นายายสุกค่ะ นี่จ้าต้นบอนของเรายายปุ่นเก็บใหญ่เลยจ้า วันนี้ยายปุ่นนึกอยากกินแกงบอนนะคะ ก็เลยพาลูกหลานออกมาเก็บค่ะ บอนก็ต้นใหญ่ๆค่ะ สวยดีค่ะ ยิ่งมันอยู่ใกล้ๆน้ำนะคะ มันก็เลยต้นสวยดีค่ะ ส่วนตัวเล็กก็ไม่มีอะไรทำนะคะ มายืนเก็บภาพบรรยากาศเฉยๆค่ะ เพราะว่าตอนบ่าย 2:30เนี่ยอากาศดีมากๆเลยนะคะ แดดมันไม่ค่อยแรงค่ะ ตัวเล็กก็เลยไม่ได้ใส่กางเกงขายาวมาเนาะ เห็นไหมคะ เขียวสดชื่นมากๆเลยค่ะ นายายสุกนี่อยู่ใกล้ๆหมู่บ้านเองนะคะ เดินมาแป๊บเดียวก็ถึงแล้วค่ะ เดี๋ยวตัวเล็กจะให้ดูดอกไม้ดอกหนึ่งนะคะ ตัวเล็กก็ไม่รู้นะคะว่ามันเป็นดอกอะไร แต่ตัวเล็กว่ามันสวยดีค่ะ นี่จ้า ดอกมันสวยมากๆเลยค่ะ น่าเอามาปลูกไว้ที่บ้านนะคะ เพราะว่าดอกมันสวยดีค่ะ ทุ่งนาของเราก็ลมพัดเย็นสบายเลยนะคะ ตัวเล็กโคตรชอบอะไรแบบนี้เลยค่ะ ดูมีความสุขดีค่ะ นู่นค่ะ น้องนาทีกับยายปุ่นเดินกลับบ้านไปแล้วค่ะ ไม่รอตัวเล็กเลยนะคะ เพราะว่าตัวเล็กมัวแต่เซลฟี่อยู่ค่ะ ตัวเล็กก็เลยต้องวิ่งตามเขาเอาค่ะ นู่นจ้า น้องนาทีวิ่งใกล้ถึงบ้านแล้วจ้า เห็นแต่หลังไวๆอยู่นั่นแหละจ้า มาถึงบ้านยายปุ่นก็ทำการลอกบอนเลยนะคะ ต้องเอามือสวมถุงนะคะ ไม่งั้นมันจะคันมากๆเลยค่ะ ตอนลอกอะค่ะ ยางมันจะคันคล้ายๆหมามุ้ยเลยค่ะ ลอกเสร็จแล้วก็เอามาต้มให้มันนิ่มเลยนะคะ ต้มนานเป็นชั่วโมงอยู่ค่ะ เสร็จแล้วยายปุ่นก็ไปปอกเปลือกมะพร้าวไว้นะคะ แกปอกเอาไว้สุมไฟนะคะ เพราะว่าเวลาเราสุมเตาถ่านนะคะ เราต้องใช้เปลือกมะพร้าวอ่อยมันไว้นะคะ เพื่อให้มันติดค่ะ เสร็จแล้วยายปุ่นก็ขูดมะพร้าวเลยนะคะ แล้วก็เอาน้ำกะทิมาใส่กับบอนของเราเลยค่ะ แล้วก็สับๆปลาทูเค็มใส่ลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วยายปุ่นก็มาตำพริกหอมกระเทียมให้มันเข้ากันเลยนะคะ พอตำเสร็จแล้วเราก็เอามาใส่หม้อของเราเลยค่ะ นี่จ้า เอาใส่ลงไปแบบนี้เลยจ้า เสร็จแล้วก็คนๆๆนะคะ แม่ใช้ให้ตัวเล็กไปเก็บใบแมงลักนะคะ ตัวเล็กก็เลยพาเด็กๆเดินมาเก็บใบแมงลักที่สวนป้านะคะ นี่จ้าใบแมงลักเยอะแยะเลยจ้า ส่วนมากหนอนมันก็จะเจาะจ้า นี่จ้าใบแมงลักของเราได้เยอะแล้วจ้า ต่อไปเราก็จะเดินกลับบ้านกันแล้วค่ะ น้องนาทียืนกินไอติมอยู่เลยค่ะ เด็กๆยืนมองหมาน้อยตุ๊กตุ๋ยค่ะ แล้วน้องนาทีก็ขอแม่แวะลงไปข้างล่างก่อน ไปดูหอยค่ะ เสร็จแล้วก็พากันเดินกลับบ้านแล้วค่ะ เด็กๆเดินนำหน้าแม่ใหญ่เลยค่ะ พอถึงบ้านแล้วยายปุ่นก็ปรุงรสนะคะ ใส่รสดีลงไปค่ะ ตามด้วยผงชูรสค่ะ และข้าวคั่วประมาณ2ช้อนค่ะ เสร็จแล้วยายปุ่นก็เอาใบแมงลักของเรามาใส่เลยค่ะ ตอนนี้ก็คือหอมมากๆเลยนะคะ เสร็จแล้วยายปุ่นก็ทำการคนเลยค่ะ หอมมากๆเลยค่ะ ตอนนี้ แล้วก็ปิดฝาไว้เลยนะคะ เมนูนี้ก็คือเสร็จแล้วค่ะ พอทำกับข้าวเสร็จแล้วยายปุ่นก็มานั่งเล่นค่ะน้าเพนก็มานั่งเฝ้าหลานนะคะ ส่วนต่อไปก็เป็นหน้าที่ของตัวเล็กนะคะ ตัวเล็กก็จะทอดไก่ให้เด็กๆนะคะ ไก่เนี่ยตัวเล็กหมักไว้แล้วนะคะ ก็เลยเอามาทอดเลยค่ะ เพราะว่าเด็กๆไม่ค่อยชอบกินแกงบอนเนาะ แม่ก็เลยต้องทอดไก่ให้ค่ะ นี่จ้าหน้าตาคนทอดของเราค่ะ ตัวเล็กไม่ค่อยชอบใส่กางเกงขายาวนะคะ เป็นคนที่ชอบใส่กางเกงขาสั้นมากๆเลยค่ะ นานๆทีนะคะ ตัวเล็กถึงจะใส่กางเกงขายาวค่ะ ทอดไก่นี่คือร้องเพลงไปด้วยนะคะ ไก่มันจะได้อร่อยค่ะ เห็นไหมคะ แค่นี้ก็ยังน่ากินแล้วเลย ไก่ทอดของเด็กๆก็สุกแล้วนะคะ ตัวเล็กก็ทำการตักเลยค่ะ แล้วก็พักไว้นิดนึงนะคะ อยู่บ้านนอกก็มีความสุขดีนะคะ มีอะไรกินก็กินไปค่ะ พอถึงเวลา 6 โมงกว่าแล้วก็มาล้อมวงกันกินข้าวเหมือนเดิมนะคะ เมนูวันนี้ก็มีไก่ทอดกับแกงบอนค่ะ มาจ้า มากินข้าวด้วยกันจ้า